To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ครับ ในฐานะถึงวันเกิดของหัวหน้าจะผ่านมาแล้วนะครับพอดีทีมงานก็มีความประสงค์ดีนะครับที่จะร่วมอวยพรวันเกิดปีนี้ให้กับหัวหน้าซึ่งเราก็ทำมาทุกปีไม่ว่าเทศกาลสำคัญปีใหม่สงกรานต์แล้วก็วันเกิดของเจ้าหน้าที่นะครับดังนั้นผมในฐานะที่เป็นทีมงานของห้าหนึ่งศูนย์และก็น้องๆทุกคนนะครับขออวยพรให้หัวหน้า จงมีสุขภาพแข็งแรงและก็ขับเคลื่อน นาวาลำนี้สู่ ความสำเร็จดังที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้นะครับซึ่งผมทุกคนก็ขอจะเป็นกำลังขับเคลื่อนกำลังหนึ่ง เพื่อให้จุดประสงค์บรรลุตามเป้าประสงค์ทุกอย่าง ขอให้มีความสุขวัน คล้ายวันเกิดที่ผ่านมาเดือนธันวาคมนี้ครับ
เอ้ยมันปักผิดหรือเปล่าวะ
มีคนแซวว่าเมื่อกี้ต้องเอาเลขสามก่อนเลยใช่ไหม
มัน มันเป็นสามสิบห้านะไม่ใช่ห้าสิบ เมื่อคืน เขาก็ จะซื้อ